ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบนะครับ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 6 เดือน 2 กุมภาพันธ์ 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ส่วนรังสีกับดาวศุกร์เท่ากับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่า การติดต่อทางความรักของสตรี ติดต่อกับสตรีที่กำลังมีรัก การติดต่อทางความรักกับบุคคลหลายคน การติดต่ออันสดชื่น อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียด ของ ดาวตำแหน่งต่างๆกันนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีมีนที่9องศาที่ 9 องศาราศีมีน 29 ลิบดานะครับ เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 90 80 70% ลดหลั่น กันไปนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องงานโชคดีๆนะครับ จุดที่มาศูนย์รังสีก็คือดาว2ตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาโนดกับดาวศุกร์ center ตรงกลางเนี่ยเรียกว่าศูนย์รังสี ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าจุด midpoint ครับ คราวนี้เนี่ย9องศาราศีมีน29ลิบดาเนี่ย ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎ ก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์กับจุดเจ้าตาจันทร์ในดวง Uranian เนี่ย ก็คือมีความหมายเหมือนกันเพียงแต่ว่า ในดวง Uranian เนี่ยดาวจันทร์จะเป็นจุดเจ้าตาตัวหนึ่ง ซึ่งจะหมายถึงความเป็นแม่ผู้หญิงในบ้านอารมณ์ แล้วก็ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดนี้ก็จะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของบางอย่างที่คุณ ถูกใจ กิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะทำแบบรวดเร็ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด คราวนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายเรื่อง ที่ดี 70% เรื่องของความรัก คราวนี้ความรักที่ดี 70% เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ต้องการเรื่องความรักต้องการงานเงินอย่างเดียวเวลาผมพูดเรื่องของ ความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นเรื่องงานเงิน ในทางกลับกันคนที่ต้องการแต่เรื่องความรัก เวลาผมพูดเรื่องงานเรื่องเงินคุณก็ คำว่างานว่าเงินเปลี่ยนเป็นคำว่าความรักคุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มัน มากขึ้นเหมาะสมกับคุณในช่วงที่คุณอยากจะฟังอารมณ์ช่วงนั้น ตัวนี้จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องความรัก สามารถที่จะตีความหมายว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่ถูกใจอาจจะมีเรื่องของ การพบปะจากคนที่คุณคุ้นเคยโหนดนี้ก็คือ คนที่คุณไว้ใจคนที่คุณมีความรู้สึก เช่นพูดคุยกันแล้วถูกอกถูกใจ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดี เพราะว่ามีดาวศุกร์อยู่ด้วยแล้วก็มีดาวพฤหัสอยู่ พฤหัสก็คือแบบ การขยายตัวหรืออาจจะมีเรื่องการติดต่อชาวต่างชาติหรือการติดต่อคนที่อยู่ไกล เช่นอาจจะอยู่ไกลกันหรือการติดต่อแบบ โลกไซเบอร์โซเชียล ที่อาจจะแบบ เป็นในลักษณะที่ มี ความไกลกันแต่เข้าใจกันอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะตีความหมายแบบนี้ได้ ซึ่งก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะ แล้วก็ จันทร์ตรงนี้ก็คือของที่ถูกใจเรา แล้วก็มีดาวพฤหัสก็คือเรื่องความสำเร็จ แล้วก็มีดาวพุธก็คือการติดต่อที่พึงพอใจ อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างที่เติบโต การขยาย ความผูกพันในความสัมพันธ์เรื่องของ ความรักที่เรา มีความรู้สึกว่าพึงพอใจ นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม 180 องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ คราวนี้เนี่ย ดาวเนี่ยมันจะมี2ด้าน ผมจะอธิบายด้านลบ 30% งานที่แย่ๆ ถ้างานที่แย่ๆ 30% หรือว่าโอกาสที่แย่ๆของคุณเนี่ย ก็สามารถที่ตีความหมายว่า ไอ้สิ่งที่คุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจเนี่ย ถึงช่วงนั้นเนี่ย อาจจะเป็นในลักษณะที่ เหมือนแบบ ของที่ถูกใจเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะว่า ในดาวศุกร์ตรงนี้ ที่อยู่ในเรือนดาวที่3ก็คือ เรือนดาวที่3ก็คือดาวพุธก็คือการติดต่อแล้วก็ในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย ก็จะมีดาวเสาร์อยู่ วงนอก ก็คือดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นดาวประจำราศีของราศี แคปริคอนก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรนี่คือเป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็สามารถที่ตีความหมายว่า ถ้าทิศทางที่บวกเนี่ยก็คือคุณอาจจะทำงานบางอย่างที่คนอื่นมันทำไม่ได้ คนอื่นแก้ไขปัญหาไม่ได้ หรือว่าคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างมานานประสบความสำเร็จ เมื่อคุณทำงานตรงนี้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะเป็นการที่ว่าเราอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยน แต่ว่าอันนี้คือทิศทางที่ดีในความรู้สึกของเรา แต่ถ้าด้านลบเนี่ยมันก็อาจจะ สามารถที่ตีความหมายว่า ไอ้สิ่งที่เราคาดหวังอ่ะเช่นอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรืออาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์เนี่ย ตรงนี้อาจจะมีการ เช่นจ่ายเงินมาครึ่งนึง หรืออาจจะแบบงานที่ทำไว้อาจจะมีการแบบยกเลิกหรืออาจจะแบบ ขายของได้แค่ครึ่งเดียวจริงๆแล้ว เหมือนแบบบอกว่าจะซื้อหมดแล้วก็อาจจะแบบ มามีปัญหาบางอย่างที่สะดุด จุดนี้เราต้อง ระวัง อันนี้ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจเราอาจจะต้องรับเงินมัดจำหรือว่า ทำเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี ถึงจะเป็นเรื่องของงานเนี่ยถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ แต่คุณยังไปไม่ได้เพราะว่าติดงานเก่าคุณอาจจะต้องเข้าไป ไป ดูงานใหม่ 20-30% ไปวางยาไว้ไม่ให้ใครแบบมาทำแทนคุณ แต่คุณก็อาจจะบอกว่าขอเวลา7วันนะ หรือ10วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูต้องรับผิดชอบงานเก่าอยู่เดี๋ยวหนูก็จะไปทำงานใหม่ให้พี่ งานพี่ไม่เสียแน่นอนอะไรในลักษณะที่ เราจะต้องวางแผน เพราะว่าเราจะได้ประสบความสำเร็จ อันนี้คือแบบในด้านลบ ก็คือมันจะได้ไม่เสียหายกับตัวของเรา ถ้าเป็น ด้านลบในเรื่องของความรักที่แย่ๆก็ สามารถแปลว่า ในการติดต่อที่เรารู้สึกว่ามันขยายตัวช่วงนั้นอาจจะมี ข้อจำกัดบางอย่างเช่น นัดกันแล้วอาจจะมาไม่ได้หรือเขาอาจจะแบบ มีเหตุสะดุดบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปเซาซีไปอะไร คือ เมื่อ จุดบางอย่างเนี่ยที่อาจจะแบบว่า เช่นเขาอาจจะมาไม่ได้แต่จริงๆก็อาจจะเรารู้ว่าเขาไม่อยากมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแบบ ไปจี้จุดใต้ตำต่อเขาทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่า เราแบบรู้ทันหรือ เราแบบ จุกจิกจู้จี้เกินไปเราก็อาจจะแบบไม่ชอบบางอย่าง คือถ้ามันจะมีเหตุที่มันสะดุดอย่างเงี้ย เราก็ไม่เป็นไร เขาอาจจะมาไม่ได้ไม่ได้คุยกันช่วงนี้3วัน5วัน7วันก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปบอกเลิกไม่ต้องไปบอกอะไรไปชี้ทางเดี๋ยวเขาอาจจะรำคาญเขาบอกจะเลิกเราจริงเงี้ย เราก็มานั่งจ่อยอยู่เงี้ย เมื่อเขาแบบ เฉยๆมา ไม่มีอารมณ์สุนทรีมาคุยกับเราเราก็ไม่เป็นไร อาจจะบอกอ๋อติดงานไม่เป็นไรก็เดี๋ยวครั้งหน้าเข้ามาทานข้าวกันก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวโครงสร้างดาวที่มันร้ายๆ ระหว่างคุณกับเขามันผ่านไป มันก็อาจจะมีเรื่องดีๆโครงสร้างดีๆเข้ามา เราก็อดทนแบบรอนิดนึง3วัน5วัน7วันอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เพราะว่าดาวกำเนิดแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็คือสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% เพียงว่าแต่ละคนอาจจะแบบ มันจะเกิดเรื่องดีเรื่องเงินบางคนอาจจะเกิดเรื่องดีเรื่องความรักบางคนอาจจะเกิดเรื่องแย่ๆเรื่องของงาน บางคนอาจจะเกิดเรื่องดีๆเรื่องแย่ๆเรื่องความรักสลับกันไป